สบายดีทุกคนวันนี้อยู่กับสองดั้มมนองนี่ค่ซิมารีแอคซันเพลงไอโซพนานั่นเองเพลงซอว่าแมนออนอลอเนาะเพลงเราก็ปล่อยได้มาโหจนมือแล้วน่าจะได้ประมาณอมหอด้านแล้วมั้งอ่าอีกคนหนึ่งกับบูไดมารีแอคชันนํำเนาะเพราะว่าขอห่างกันสักพักคนเป็นจริงแล้วกอ็อยู่คนละบอลนั่นเอง โอเคเนาผ่อนบูปีนกาศิวลาไปเบิร์นเอาเลยมาแล้วเนอะคอสมีเจกทูแล้วก็มีไอโซแล้วก็มีไอบิ๊กแล้วก็มีทีเจมยูโนมีสี่คนนั่นเองนังเอกตับแหง

ยิงคู่อยู่ความอันคนน,นี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามไม่ต้องแต่เสริมเติมเดิมก็เกินใครแค่เพียงเธออยู่งามละมุนเกินใครตาหังมากใจ กำลังดองและหางเงินทองแลง่งัวควายให้ใจน้องนางมาเป็นคู่ใจให้เจ้ามาอยู่กับข้าพี่จีมุนทางหัวใจเพามอบถวายให้เจ้าคนเดียว,น,วน,นี่ก็คือไอเดีเจ้าผู้สาวหลุดรวยแล้วควายเถิกโตบักแนเวลาเจ้ายิ้มยำได้มันาบาดใจพุ่มเลือดเกินมันบาดใจเลือดเกินเลยถามตากแน่หรือเปล่า จะคบเลยอยากจะหักมันไอต้องทำบุญสำได้เขาจังสีได้คบกันหรือว่าโตไอนี้ต้องมีเงินเป็นพันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นไอขอเวลาอีกหลายปีเพราะไอนี้เป็นแค่คนธรรมดามีชีวิตติดดินอยู่แต่ให้อยู่แต่าตนาเพื่อเจ้าอยากสำได้ไอกะหาจะยอมเจ้าทุกอย่างแม่จะต้องขายนาถ้าดองเจ้าแพงสำได้ไอ,ไอบาาอกว่าเพราะพวกปัถนาอยากเดยวเจ้ามาคู่กายหากเจ้าแห้งจังมันแพงเจ้าหลายมาเป็นของไอเดอร์อีลาคนงาน คงเจ้านั้นแดงเพิ่นเหมคนนี้อยากไปเหลือเกินผู้จบผูงามบ่ต้องแต่งเสียงลเป็นอีเิมก็คืใรแค่เพียงเธอยิ้มลมุนเกินไทตาหังบาดใจงามลายผสาวลา ็นคู่ฟองฉันได้เจ้ามาเปิดปองชายนี้ที่จัดงานดองและหาเงินฟองและงัวคอยใหใจน้องนางมาเป็นคู่ใจให้เจ้ามาอยู่กับไอ้ชานี้หมดทางหัวใจขอมอบเอาไว้ให้เจ้าคนดีจังงานกระจองโอ้โหแม่นุ่นละมุจีเอ็กช์ูสางุญยังมาได้นอนกูจบน้ำ จัดงานดองจะหาเงินทองแลงหัวควายให้อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ใจให้เจ้ามาอยู่กับไอแบบ้สัตนี้หมดทางหวัวใจขอมอบจะไว้ให้เจ้าคนเดียวโอ้โจบไปแล้วเนาะสำหรับเพลงนี้สรุปว่า พีเจยีโน่เบลห้องเนาะมีแต่ห้องมีไอโซแล้วก็ไอบิกแล้วก็อันเจกทูแล้วก็อันคนไทยนั้นอันน่าจะอันสื่อแมนมาว่าสื่อสองอันอันนี้กบมหวัวอ่านอ่านถึงบอเนาะแต่ว่าวกระพังในเพลงเราเพลงนี้รู้สึกว่าม่วนแหงเนาะอันคนไทยะนะดเขาแบบห้องเสียงเป็นเอกลักษณ์ กือแบบมวนเฮงเสียงนะนะคือแบบติดตามเนผลงานเขาอะนะเพราะว่าแต่ละเพลงนะกือแบบมวนทุกเพลงคือว่าเห็นเพลงหนึ่งก็หาปล่อยจากสื่อเพลงว่าอันนี้กับวัตถุจืดเกี่ยวกับนี้แต่กับพังอยู่แต่ว่าบุญในอ่านเสียงเพลงแต่กับติดตามผลงานเขาจะอยู่แต่กับวัตถุจืดสำหรับเพลงนี้มวนเฮงเสียงไอ้สูงอะละมุนเกือบ เจกทูอีกอย่างกับฮองไดทุกแนวลฮะนะเสียงของเจกทูบมื่ว่าจะเป็นแรปเลยมีอย่างกับฮองได่นะเกีือบเสียงหมนก่อนหนา้านั้นฐานะวางเพลงของเขาที่เจมส์ดีโน่เลยเจกทูฮะนะทวิการว่าซีนีแอคกซานเตอร์เออป็นจริงฮารี่แล้วแต่ว่า,าเหมือนมันมีโคผิดพลาดมันก็เลยเกือบกันเลยไปไเอาลงกันเลยมาดีแอคซานเพลงไอโซ โอเคนาะสำเรับคิดเนี่ย่ะจบไปแล้วอย่าลืมพักกดไลค์กดเฟร์กดซับสไคร้บ๊ายบาย